สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัว Tasty Food ของเราเองค่ะ และของคุณด้วย ช่องที่มีผู้หญิงคนนี้ทำอาหาร และก็มีทุกๆคนดูอยู่นะคะ พร้อมที่จะไปดูคลิปด้วยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมที่จะไปดูคลิปแล้ว เราไปดูคลิปด้วยกันค่ะ ส่วนผสมของบราวนี่ในวันนี้นะคะ บราวนี่ในวันนี้จะออกมาเป็นสีชมพู เพราะว่าเราใช้ผงราสเบอร์รี่ ใช้ผงสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ส่วนแป้งถ้าใครใช้แป้งอเนกประสงค์ได้หมดนะคะ อันนี้เป็นแป้งเกาลัดนะคะ ช็อกโกแลตขาว น้ำตาลใช้น้ำตาลป่นละเอียดนะคะ จะป่นด้วยวิธีปั่นหรือใช้ครกตำก็ได้ น้ำตาลเบเกอรี่ที่ขายในปัจจุบันสามารถซื้อได้แบบผงค่ะ เนยใช้เนยจืด อันนี้คือเกลือค่ะ ผงฟู กลิ่นขอใช้เป็นกลิ่นวานิลา น้ำตาลวานิลาอันนี้ค่ะ เรา สะดวกใช้น้ำตาลวานิลาแบบนี้นะคะ ใช้แบบน้ำก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ อันนี้คือผงราสเบอร์รี่ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มด้วยเรานำน้ำนะคะ ใส่ลงในหม้อแล้วเปิดไฟให้น้ำเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ นี่คือชามของช็อกโกแลตขาวนะคะ นำช็อกโกแลตขาวที่เรา สับไว้แล้วหรือเราหั่นไว้แล้วเนี่ยลงไปเป็น double boil นะคะ เป็นหม้อ2ชั้น ช็อกโกแลตขาวและอันนี้คือเนยนะคะ ใส่เนยลงไปเลย เห็นไหมคะว่าน้ำจะ มีไอขึ้นที่ก้นหม้อ ได้ประมาณนี้ยกออกนะคะ ยกออกจากเตาที่มีความร้อนแล้วนะคะ มาอยู่ ที่ธรรมดาที่ไม่มีไฟ คนได้เงาประมาณนี้นะคะ สังเกตดูนิ้ว นี่คือเงาแล้วค่ะ เห็นเงานิ้วไหมคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ นี่คืออ่างที่เราจะใช้ตีไข่นะคะ แล้วนี่คือน้ำร้อนเมื่อสักครู่ที่เรา ละลายเนยและช็อกโกแลตขาวนะคะ เอาอ่างนี้วางลงไปสังเกตว่ามีไอน้ำขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ อย่าให้น้ำเดือดเดี๋ยวไข่สุกค่ะ เราใช้ไข่ขาว ไข่แดง ตีไข่ค่ะ ใส่น้ำตาลน้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลผงๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลไปเพิ่มค่ะ ตีไปแล้วก็ปาดอ่างด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีน้ำตาลหลงเหลืออยู่ขอบๆอ่าง น้ำตาลจะไม่ละลายค่ะ ลองคนๆดูว่ายังมีน้ำตาลไหม ใส่น้ำตาลไปเพิ่มค่ะ ไม่ให้น้ำเดือดหรือน้ำร้อนจัดนะคะ ไม่นั้นไข่สุกได้ค่ะ ใส่กลิ่นค่ะ เราใช้กลิ่นวานิลาแบบผงนะคะ ดูแล้วว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ใส่ เนยและน้ำมันที่เราละลายไปแล้วลงไปนะคะ คนค่ะ ร่อนผงราสเบอร์รี่ลงไปนะคะ ผงฟูค่ะ เสร็จแล้ว คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนเบาๆนะคะ ปาดอ่างด้วยนะคะ ต้องปาดอ่างเพื่อว่าให้เรารู้ว่ามีอะไรกองอยู่ข้างล่างไหม ขอบโถผสมเนี่ยก็สำคัญค่ะ ปาดแล้ว ตอนนี้ใส่แป้งนะคะ ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อน ใส่เกลือค่ะ แล้วใช้ตะกร้อนะคะ คนส่วนผสม เบาๆนะคะ ตอนนี้อย่าคนนานนะคะ พอเหมือนไม่เห็นเม็ดแป้งแล้ว ส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ ถ้าเราคนนาน แป้งจะหนืด หน้าอาจจะไม่ฟิล์มได้นะคะ ทีนี้ก็เบาๆแต่เร็วค่ะ พอแล้วค่ะ ปาดอ่างแล้วหยุดได้เลยค่ะ ตอนใส่แป้งไปแล้วเนี่ยนะคะ อย่าคนนานเด็ดขาดนะคะ ห้ามให้แป้งหนืดค่ะ ถ้าส่วนผสมหนืดเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นฟิล์มค่อนข้างจะยากนะคะ เพียงเท่านี้พอแล้วค่ะ นำถาดที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ถาดนี้ต้องปูด้วยกระดาษนะคะ กระดาษไข เทส่วนผสมบราวนี่ลงพิมพ์เลยนะคะ ใช้พายนะคะ เกลี่ยบราวนี่ ให้เรียบเสมอกัน เวลาเกลี่ยก็เกลี่ยเบาๆค่ะ เห็นความเงาขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้วนะคะ ตอนเทพยายามเทเฉลี่ยๆ เพราะเวลาเกลี่ยก็จะเกลี่ยง่ายค่ะ เวลาเกลี่ยเกลี่ยให้เข้าๆไปทางมุมก่อนนะคะ กระจายจากตรงกลางออกมา ขนมออกจากเตาอบแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านนะคะ ของเราใช้เตาอบไม่ได้ใหญ่มาก ลักษณะเนื้อของขนมนะคะ ประทับใจมากๆค่ะ รสชาติค่อนข้างหวานและก็น่าขึ้นฟิล์ม สีเป็นสีจากผงราสเบอร์รี่ธรรมชาติ เราทำ2ครั้ง อีกครั้งหนึ่งเป็นทำแบบหน้ากรอบ อันนี้เป็นหน้าฟิล์มนะคะ รับรองว่าสูตรนี้ เขาล่ำลือกันว่าใครๆทำก็ฟิล์ม แต่บราวนี่บอกไว้ก่อนนะคะ สูตรไหนๆมีทั้งคนทำไม่ฟิล์มและทำขึ้นฟิล์ม ขึ้นอยู่กับวิธีทำด้วยนะคะ ไม่ได้อิงสูตรอย่างเดียวค่ะ นี่คือตัวอย่างที่เราทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นบลอนดี้หน้ากรอบ ใช้สูตรค่อนข้างเหมือนกันกับบลอนดี้หน้าฟิล์มในคลิปนี้นะคะ ปรับนิดหน่อยเปลี่ยนวิธีทำให้บลอนดี้จากหน้าฟิล์มเป็นหน้ากรอบได้ รอดูนะคะ